สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับอเล็กกินแซ่บวันนี้ขอเมนูทอดๆอีกตามเคยค่ะทุกคนไปเจอร้านนี้มาปอเปี๊ยะทอดกรอบแล้วก็แถมข้าวโพดทอดมาด้วยหุ้ยหากินยากนะไม่ค่อยมีแล้วก็น้ำจิ้ม เอามาสองแบบเลยค่ะ แบบหวานแล้วก็แบบเผ็ด ข้าวโพดทอด ไปเจอมา ลองเผ็ดก่อนนะคะ เผ็ดก็ได้อยู่ นี่หวานค่ะ ลืมแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดของเราด้วย คู่กันไปเลย อันนี้จะเป็นไส้วุ้นเส้นนะคะทุกคน อร่อยอ่ะ นี่หวาน กรอบมาก มีเห็ดหอมด้วย เล็กลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเล็กนะ รสอ่ะ อันนี้ไส้ กุ้ยช่ายลอง กุ้ยช่ายก็อร่อยเนาะ ไส้เยอะมากเลย ได้ น้ำจิ้มเขาจะหวานไปนิดนึง แต่อย่างว่ามันต้องกินคู่กันนะเนาะ ได้ รสอ่ะ เมนูเด็กอ้วน ขอเมนูด้วยเด็กอ้วนอีกหนึ่งเมนูจ้า ผ่านร้านพอดี ไม่ค่อยมีคนขายนะคนเนาะ ข้าวโพดทอด หายาก ถ้าเป็นช่วงแบบเทศกาลกินเจ ถึงจะมี ค่ะ กรอบมาก มันก็ได้นะ ใส่ผักเดี๋ยวดิ นี่ขนาดแบบจะซื้อมาสักพักแล้วนะ ก็จะกลับมาถึงบ้านแล้วก็จะมาเนี่ย กินให้ FC ดู มันกรอบอยู่เลย กรอบออกหัวเลยทุกคน <laughs> แต่ว่าชอบวุ้นเส้นมากกว่า ได้ รสหรอ